สวัสดีครับท่านครับผมสำหรับวันนี้ครับเราจะมาเรียนกันต่อครับกับ P-Bandai Legend BB Rekko Gundam นะครับโดยหลังจากที่เรา Review กันในส่วนของตัวนี้ไปแล้วครับก็คือ rekko gundam ในเวอร์ชั่นชุดเกราะธรรมดานะครับชุดเกราะปกติเลยที่ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ครับเราจะเริ่มนำชุดเกราะต่างๆครับมาติดตั้งให้กับตัว rekko gundam ครับให้พัฒนาร่างมากยิ่งขึ้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีท่าไม้ตายใหม่เพิ่มขึ้นมากมายนะครับโดยที่วันนี้ครับเกราะที่เราจะนำมาติดคือชุดเกราะที่เรคโคกันดั้มใช้งานบ่อยที่สุดครับแล้วก็เป็นชุดเกราะที่เหมาะกับพลังหมัดเคนเซเคนมากที่สุดด้วยก็คือชุดเกราะแห่งโทวะนะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบร่างกันดีกว่าครับก่อนอื่นครับตามในเรื่องเนี่ยปกติเรคโคกันดั้มก็จะอยู่ในสภาพนี้นะครับแล้วเราเจอศัตรูที่แบบค่อนข้างเก่งนิดนึงเนี่ยก็จะเรียกชุดเกราะมาสู้ครับชื่อชุดเกราะที่เรียกมาครับคือนี่เลยครับปกติจะลอยมาจากบนฟ้าชื่อว่าชุดเกราะแห่งโทฮะนะครับผมชุดเกราะนี้ครับผมลืม story ไปแล้วว่ามันเป็นมายังไงนะแต่ว่าเป็นชุดเกราะที่เข้ากับเรคโคกันดั้มมากที่สุดครับเนื่องจากเกราะนี้เนี่ยมีพลังในการเพิ่มเรื่องของพลังการโจมตีระยะประชิดเพิ่มขึ้นทำให้พลังป้องกันความเร็วต่างๆเพิ่มขึ้นระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเกราะนี้เนี่ยได้เป็นเกราะที่เรคโคกันดั้มของเราครับได้รับเลือกให้ติดตั้งนะครับ ซึ่งเกราะครับตามเรื่องออกแบบนี้เลย ก็จะเหมือนกับ Sanresshin ตัวอื่นที่ผมเคย Review นะเกราะก็จะบินมาแบบนี้นะแต่ว่าพอเป็นตัว Legend BB ครับจะมีจุดต่างเพิ่มขึ้นก็คือเราสามารถทำแบบนี้ได้ครับ ขอดึงออกแป๊บหนึ่งตึ๊บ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  ตรงนี้ค่อนข้างแน่นนะครับโอเคเรียบร้อยใส่เข้าไปแบบนี้ เราสามารถนำชุดเกราะแห่งโทฮะครับหรือชุดเกราะอื่นก็ได้ครับที่เป็น p-bandai นะมาตั้งโชว์แบบนี้ได้นะครับผมซึ่งพอตั้งโชว์ข้างหุ่นปุ๊บก็บอกมานะครับว่าสวยมากเลยทีเดียวรวมถึงเกราะแต่ละอย่างครับอันนี้เนี่ยสีของเกราะสวยมากๆแล้วมันดูเป็นชุดเกราะที่แบบมีอะไรครับก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างโอเคมากกับลูกเล่นตรงนี้นะครับผมแบบนี้นะครับทีนี้ชุดเกราะแห่งโทฮะครับโดยปกติแล้วเนี่ยจะต้องถอดเขาของเรคโคกันดั้มออกมาติดด้วย นะครับรอแป๊บหนึ่งชึบโอเคเท่านี้ครับชุดเกราะก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับเท่มากๆนะครับผมเดี๋ยวชุดเกราะตัวนี้ครับต้องบอกว่าถามผมนะสวยมากๆแต่ก็เป็นหนึ่งในจุดที่ผมรู้สึกไม่ชอบที่สุดในกล่องนี้นะครับถามว่าเพราะอะไรคำตอบคือเพราะสติกเกอร์ครับ นี่คือแผงสติกเกอร์ของ rekko gundam นะครับซึ่งเห็นว่ามันเยอะมากแต่ด้วยส่วนตัวของผมแล้วผมรู้สึกมันค่อนข้างโอเคนะประเด็นอยู่ที่ว่าสติกเกอร์เกินครึ่งในนี้นะครับเป็นของเจ้าชุดเกราะแห่งโทหะนี่หมดเลยโดยเฉพาะบางจุดครับเช่นจุดนี้ครับจุดสีทองเนี่ยมันจะเป็นแถบสีทองแล้วก็ต้องนำสติกเกอร์สีกลมๆเนี่ยครับแปะแปะแปะซ้ำให้ครบซึ่งตรงนี้ผมไม่ว่าอะไรแต่ประเด็นอยู่ตรงที่ตรงหมัดตรงนี้ครับจะเห็นว่าหมัดตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นวงกลมขึ้นมาเหมือนกันใช่ไหมแต่ตรงหมัดตรงนี้เนี่ยคือเป็นสติกเกอร์สีดำแผงเดียวแบบปิดปืดทับไปอะครับก็เลยแบบกลายเป็นว่าอ้าวแล้วทำไมตรงนี้ถึงทำออกมาแบบแยกกันทำไมตรงนี้ถึงรวมกันเพราะแบบนี้ก็เป็นตรงนี้เนี่ยติดออกมาปุ๊บก็ไม่สวยหรือตรงเขาตรงนี้เนี่ยครับเขาตรงนี้แทนที่จะเป็นที่ส่วนสีขาวติดลงไปมันไม่ใช่ครับมันกลายเป็นสติกเกอร์สีขาวแทนแล้วก็อย่างจุดตรงนี้เนี่ยครับ มันเป็นหนามที่มีรูเพราะฉะนั้นสติกเกอร์ก็เลยบุ๋มลงไปแบบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าแบบมันไม่โอเคครับที่อาวุธประจำตัวของ rekko Gundam เนี่ยสติกเกอร์ทำออกมาได้แย่ขนาดนี้นะครับแต่ส่วนอื่นถามว่ามีปัญหาไหมส่วนหนึ่งสติกเกอร์ไม่มีปัญหานะครับผมพอจะเข้าใจได้โอเคแต่ยังไงครับเกราะแห่งโทฮะก็เป็นประมาณนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มติดเกราะกันเลยดีกว่าครับผมโอเคก่อนนี้วิธีการติดเกราะครับเรามาทำให้เรคโคกันดั้มของเราเนี่ยพร้อมก่อนดีกว่าก่อนอื่นก็ถอดอาวุธนะครับเพราะว่าหน้านี้เนี่ยปกติอาวุธที่ใช้จะมีแค่ดาบเล่มเดียวนะครับแต่เราก็สามารถหยิบปืนหรือหยิบทอนฟามาใช้ได้นะครับแต่วันนี้เราไม่ติดโอเค การเตรียมตัวของ rekko Gundam เรียบร้อยครับทีนี้ต่อไปครับมาเริ่มติดเกราะกันวิธีการติดเกราะครับเกราะแน่นอนก็ต้องมาแบบนี้แล้วก็ค่อยๆกระจายออกทีละชิ้นใช่ไหมครับชึบ ชึบ ชึบแบบนี้ทีละจุดทีละจุด ซึ่งเกราะถอดง่ายกว่าเวอร์ชั่นเก่าเยอะนะครับอันนี้ยอดเยี่ยมเลย ชึบแล้วก็ข้างหลังมี2ชิ้นชึบ ชึบโอเคเรียบร้อยเท่านี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในการถอดเกราะนะครับเพราะงั้นเก็บไปโอเค ทีนี้มาเริ่มติดเกราะกันดีกว่าครับเกราะเนี่ยมีไม่กี่ชิ้นนะแต่ว่าติดก็ไม่ค่อยยากมากนะครับเพราะงั้นอย่างแรกเลยเราจะมาเริ่มดูในส่วนของเกราะแขนก่อนนะครับเกราะแขนครับเราจะนำ part นี้นะครับโดย part นี้จะมีแบบสั้นกับแบบยาวแบบสั้นเนี่ยจะใส่ด้านขวาแบบยาวเนี่ยจะใส่ด้านซ้ายนะครับ ใส่เข้าไปชึบ แบบนี้แล้วก็เอามือล็อกเข้าไปชึบ ซึ่งเกราะตรงนี้เนี่ยต้องว่าใส่ยากนิดนึงต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าแขนตรงนี้ถ้าเกิดดันขึ้นไปมันจะหลุดขึ้นมาแบบนี้ เพราะงั้นก็ต้องดึงลงแล้วก็จับไว้แล้วก็ใส่แล้วก็เอามือใส่ซ้ำ แบบนี้นะครับ part แรกจบไปหมุนแขนก่อนให้สวยๆโอเคถัดไปครับเกราะอกเกราะกางเกงนะครับก็นำมานี่ใส่เข้าไปได้เลยชึบไม่มีปัญหาอะไรอย่างใดนะครับ ต่อไปเกราะอกครับก็ ตรงนี้มีรูนะครับก็ใส่เข้าไปได้เลยชึบ แบบนี้ easy นะครับแล้วก็ต่อไปสนับมือครับใส่เข้าไปที่แขนชึบ แบบนี้เรียบร้อยแล้วต่อไปก็เกราะไหล่นะครับใส่เข้าไปได้เลยโดยที่ต้องหันสีแดงไปด้านหลังตรงนี้นะครับให้ใส่เข้าไปที่รูตรงนี้นะครับทั้งสองข้างชึบ ชึบโอเค ต้องบอกนะครับว่า ติดเกราะแล้วเท่ขึ้นเยอะสุดท้ายก็หมวกใส่เข้าไปชึบแบบนี้ครับ เท่านี้ครับก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับกับ rekko Gundam ตอนติดตั้งชุดเกราะแห่งโทฮะนะครับซึ่ง ความเท่ของ rekko Gundam เนี่ยไม่ธรรมดานะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ร่างสุดยอดครับแต่ความเท่เนี่ยก็รู้สึกเทียบได้กับร่าง super form หรือแบบร่างที่แบบเกือบสุดยอดแล้วครับมันเท่ขนาดจริงๆนะครับสมแล้วที่ rekko Gundam เนี่ยเป็นพระเอกของหนึ่งในภาคที่ดังที่สุดนะครับผมยอดเยี่ยมจริงแล้วก็เป็นถึงอนาคตไดโชกุนด้วยนะครับติดเกราะเข้าไปแล้วเนี่ยอลังการงานสร้างสุดๆนะครับโดยตาม story ครับเมื่อเรคโคกันดั้มของเราติดเกราะนี้เข้าไปครับก็ได้ความเร็วเพิ่มขึ้นครับต่อยแรงขึ้นครับแล้วก็จะได้อาวุธประจำตัวนะครับเป็นหมัดมาซึ่งหมัดนี้เนี่ยก็จะมีท่าไม้ตายด้วยเป็น ผมจำชื่อท่าไม่ได้ละแต่ท่านี้ครับคือเป็นท่าหมัดไฟเข้าไปต่อยตู้มแบบนี้นะครับอารมณ์เหมือนกับ God Finger แบบนั้นเลยแต่ว่าชื่อท่าเนี่ยมันเป็นภาษาญี่ปุ่นซึ่งผมก็ลืมไปแล้วนะครับตอนนั้นไทยแปลว่าอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องจุดขยับครับจุดขยับว่าแน่นอนหายไปบางส่วนครับเนื่องจากเกราะเนี่ยมันติดแบบนี้เนะทำให้ไม่สามารถยกไหล่ได้เต็มที่นะครับยกไหล่เหลือแค่นี้ครับแล้วก็เท้าเนี่ยเตะไปข้างหน้าสุดไม่ได้รวมถึง balance หุ่นครับก็ จะไม่คงที่เท่าเดิมแล้วจะต้องวางดีๆนะครับหุ่นจะถึงสามารถยืนท่าขาเดียวหรือทำท่าเตะได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตรงจุดนั้นถามว่าผมรู้สึกโอเคกับมันไหมผมโอเคครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัว rekko gundam เนี่ยครับมันเป็นการติดเกราะที่สวยงามมากอะครับคือมันไม่จำเป็นต้อง action ท่าอะไรเยอะแยะมากๆก็ได้แต่ว่าเพราะว่ามันสวยขนาดนี้นะครับเพราะงั้นเท่านี้ก็จริงๆคือมันเพียงพอแล้วนะครับเพราะงั้นก็มา action กันเล็กน้อยครับถือดาบชึบ แล้วก็เอาหมัดชกนะครับท่าแบบที่ใช้ตามปกติครับก็คือใช้ทั้งหมัดใช้ทั้งดาบนะครับอันนี้คือปกติของ rekko gundam นะครับ แบบนี้ซึ่งต้องบอกนะครับว่าเท่จริงครับชุดเกราะชุดนี้ครับเกราะแห่งโทฮะเนี่ยถึงผมจะบ่นขนาดไหนก็เหอะว่าสติกเกอร์มันติดยากติดเยอะเนี่ยแต่โอเคครับถือว่ายอมได้เนื่องจากติดออกมาแล้วมันเท่จริงๆนะครับผมโอเคครับ โอเคและนี่แหละครับก็คือการ Review ประจำวันนี้ครับกับ rekko gundam ตอนติดชุดเกราะแห่งโทฮะนะครับซึ่งติดออกมาแล้วก็ยอดเยี่ยมสมเป็น p-bandai นะครับรายละเอียดต่างๆครับสีต่างๆครับต้องบอกครับว่าทำออกมาได้สวยจริงๆครับถึงแม้ว่าสติกเกอร์ตรงแขนเนี่ยจะเยอะไปนิดนึงก็ตามครับแต่นี่เถอะผมถือว่าโอเคมากนะครับโอเคครับแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel สำหรับใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย